วัยรุ่นขาเทียมครับผมใส่ขาเทียมก็ขับรถได้นะครับสู้ๆนะครับทุกคน เป็นเกียร์กระปุกนะครับที่ผมขับ ก็ ขับเหมือนคนปกติอะครับผม แต่ต้องระมัดระวังมากกว่าคนปกตินะครับ เพราะว่า เราใส่ขาเทียมเนาะผมจะขาดเป็นฝั่งซ้ายนะครับผม ขาดฝั่งซ้ายฝั่งเหยียบคลัตช์นะครับ ก็เวลาเข้าเกียร์เสร็จแล้วผมก็ เหยียบคลัตช์เข้าเกียร์ ก็ยกเท้าออกจากคลัตช์มาวาง ด้านข้างนะเหมือน คนปกติก็จะยกปลายเท้าออกใช่ไหมครับ ก็อยู่ที่เราฝึกฝนด้วยนะครับ ผมก็คนที่ ขับรถเป็นแล้วก็จะง่ายหน่อยนะสำหรับ พี่ๆท่านไหนที่ ยังขับ ไม่เป็นก็จะลำบากหน่อยนะครับผม ส่วนตัวผมก็ ขับรถเป็น ก่อนที่จะตัดขานะครับ ผมก็ประสบอุบัติเหตุเนาะที่ทำงานครับผม ถามว่าเสียใจไหมก็ เสียใจอยู่นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่เพราะความเกเรของเราเนาะมันเป็น จากการทำงานนะครับผมก็ ยังอยู่ก็สู้กันต่อไปครับผม บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม